แต่เขาเรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
เขาเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบคู่สองสองนะ
ใช่
ส่วนเรือห้าสิบห้าเนี่ยนะครับก็ยังแบ่งกลุ่มอยู่
ใช่
ส่วนเรือสิบสองที่บอกเนี่ยยังแบ่งกลุ่มอยู่
ครับลงครับลงไปจะน้ำเลย
ครับ
นะครับ
ส่วนเรือสามสิบฝีพายจะไม่พายไปเที่ยวสามสิบสองเอารอบรองชนะเลิศของประเภทขอครับ
เออ เออทิพย์เอ้ยไอ้หนูเสียงมัน drop ทุกตัวเลยนะไมค์
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
นะเสียงเสียงเขาหรือเสียงเรา
เสียงเสียง drop จริงๆครับดูดดูดมากเลยนะครับดูดบ้างดูดบ้างให้ไปนะ
ไม่ได้ครับ อีกครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ดูด นะครับ
อีกนิดหนึ่งครับอีกนิดหนึ่ง
อ่ะขยับนิดนึง
แม่ของล็อกครับแม่ของล็อกครับล็อกครับ
ครับ มองไปจุดปล่อย
มาดูมาอีกครับ
ลอยลำเข้า เกาะทุ่นแล้ว
ครับมาดูเรือคู่บี
มาดูไม่ได้ครับมาดูไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
มันอยู่ในสายบีครับพี่อ่อนครับสายบีมีสามลำครับนะครับประกอบไปด้วย
ไม่ได้ครับ อีกครับมาดูครับอีกครับอีกครับอีกครับ
นะครับแม่โขงได้อยู่หนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็เจ้าแม่ประดู่ทอง
อีกครับ มาดูปล่อยอีกครับอีกนิดนึงครับ
ครับ
อีกนิดนึงครับ
นะครับอีกลำนึงก็จะเป็น
อีกครับ
พญาชลวันสิงห์โลหนึ่งครับของนายกบุญมีแก้วกำพล
มาดูล็อกครับ
นะครับดูที่ว่า
สองลำนะครับพร้อมแล้วลงท่า
เอาสองลำ
เรียกว่าทีมงานของ ธงคนทนไหว ร่วมงานประสานมือกับ
แดงเลยครับ
หนุ่มสุเทพการงครับ
แดงครับ
ล่องน้ำแดงใส่เสื้อแดงตัวเรือกาบแดงแม่โขงวารีทอง
แดงครับ อีกครับแดงอีกครับ
โคจรมาพบกับเจ้าแม่
น้ำเงินล็อกนะครับล็อกไว้นะครับ
ประดูทองตัวอันตรายครับ
แดงครับแดงล็อกครับ
หัวเรือก็สาวน้อย
ไม่ของล็อกให้อยู่ครับไม่ของครับ
หรือว่าทีมงานของกุหลาบแดงแห่งสายน้ำเจ๊
น้ำเงินนิดนึงครับ ประตูลอยนิดนึงครับ
เฮียตุ๋ยหรือว่ารุชนีพนมศรีกับ
นิดนึงครับประตูครับ
ที่ว่าพนมศรีครับวันนี้มาเป็นกำลังใจเรือหัวหินด้วยครับเสียตุ๋ยเจ๊
ออกครับล็อกนะครับ
สนามนี้เนี่ย
เจี๊ยบ
แต่หัวเรือนะครับ
ทุกสมัยทุกสมัยประตู
พร้อมหน้าพายลงครับ
ที่สิบที่สามที่สี่เท่านั้นนะ
ใช่
ที่สี่ นะครับลงมือไปแล้วครับสนามนี้นะครับกระฮิวนะครับแม่โขงวารีทองเข้าเส้นชัย
สำหรับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้เจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปครับก็เป็นความโชคดีครับ
เดี๋ยวมากลูก ต้องลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้ามาดู นะครับคู่ที่